ประตู portal นะคะ เปิดในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะคะ โอ้ยนี่เป็นอะไรที่ไว้อยากมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะล่มสลายไป ในขณะเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งกำลังเริ่มเข้มแข็งขึ้น นี่คือสัญญาณอีกอันหนึ่งค่ะ ของการเกิดใหม่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มีเป็นสัญญาณที่โดยเฉพาะช่วงเวลานี้นะคะ วันที่ เจ็ด เมษายน ประตู portal ของการเกิดใหม่เปิดอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว นะคะ เพราะว่าประตู portal นี้ถ้าทุกคนเห็นวันนี้วันที่ เจ็ด แล้วก็เดือน สี่ คือเมษา เจ็ดบวกสี่ เป็นเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด เป็นตัวเลขของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวเลขศักดิ์สิทธิ์มากๆของการ transform ของการเปลี่ยนแปลง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่ทุกๆพลังงานตัวเลขค่ะ เขามีรหัสลับหรือโค้ดของพลังงานติดอยู่ อยู่ในนี้หมดเลย แล้วถ้าคุณมาเจอคลิปวิดีโอนี้ไว้บอกเลยค่ะ คุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ ทุกอย่างมันไม่ได้บังเอิญ คุณจึงมาดูคลิปนี้ <coughs> และทำให้คุณรู้ว่านี่ถึงเวลาแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ กำลังเข้าสู่เส้นทางทางจิตวิญญาณที่แท้จริงและเกิดการเกิดใหม่ มันเหมือนกับตัวเราเนี่ยเป็นน้ำ ไม่ใช่สิ เป็นเหมือนก้อนหินนะคะ เมื่อคุณตื่นรู้หนึ่งคน อ่า แล้วเหมือนในน้ำในทะเลสาบเนี่ย มันมีก้อนหิน แล้วคุณโยนลงไปในน้ำเนี่ย มันจะเกิด ripple effect ก็คือแรงกระเพื่อม อืม แรงกระเพื่อมนี้ คุณได้เป็นคนหนึ่งค่ะที่ ส่งต่อหรือว่าส่งพลังงานช่วยโลกมนุษย์นี้นะคะ ส่งออกไปค่ะ นี่คือพลังแห่งการตื่นรู้มากๆ แล้วนี่คือสารนำทางค่ะ จักรวาลเขากำลัง calling คุณว่าคุณคือผู้ถูกเลือกจริงๆ ถ้าคุณรู้สึกแบบที่หวายบอกนะคะ ดังนั้นแล้วเราจะทำยังไง ที่จะยกระดับพลังงานตัวเองนะคะ อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสำคัญก็คืออาหารนะคะ กินอาหารที่สดใหม่ทำสดๆสำคัญมากๆ หรือแม้กระทั่งเนี่ยค่ะ อย่างตอนเนี้ยตอนคืนหวายก็ออกมาเดินการออกกำลังกายสำคัญมากๆนะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณต้องออกกำลังกายให้มันหนัก แต่เป็นการขยับเคลื่อนไหวและทำให้คุณอยู่ในโฟลว์ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนคืนนี้หวายก็เลยออกมาเดินนะคะ รวมทั้งน้ำสำคัญมากๆ จิบน้ำบ่อยๆ น้ำนี่เป็นตัวการที่สำคัญเพราะร่างกายเรามีน้ำถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อคุณดื่มน้ำเข้าไปเนี่ย น้ำนี้จะช่วยทำให้พลังงานภายในเราขยายพลังงานด้วย และที่สำคัญทุกๆในการดื่มน้ำของคุณ คุณต้อง set intention ตั้งเจตนาที่ดีขอบคุณและสำนึกคุณนะคะ ให้น้ำนี้ ส่องพลังงานแสงสีทองลงไปในน้ำนี้ก็ได้ และเมื่อน้ำนี้คุณดื่มเข้าไปเข้าไปในร่างกายของคุณ แผ่ไปทั่วทุกอนูเซลล์ค่ะ คุณกำลังปรับคลื่นความถี่ใหม่นะคะ ให้กับสนามพลังภายใน เพราะว่ากายใจจิตวิญญาณ ร่างกายนี้เหมือนประตูวิหารค่ะ ที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็งขึ้น ดังนั้นอ่านะคะต้องดูแลทุกๆส่วนเลย ซึ่งเมื่อคุณเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ มันจะทำให้คุณน่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงๆ เพราะว่าคุณจะได้เริ่มรู้แล้วว่าคุณเกิดมาทำไมในชาตินี้ คุณมีภารกิจอะไร และคุณได้ลงมาช่วยเหลือใคร ไม่ใช่ใครทุกคนค่ะที่ได้ดูคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญจริง เพราะแปลว่าอะไรคะ คุณคือผู้ถูกเลือกจริงๆ แล้ววันนี้วันที่เจ็ดเมษายนนะคะ เลขเจ็ดสำคัญมากๆ คือการบูรณาการรวมกันเชื่อมต่อระหว่างภายในจิตวิญญาณกับโลกกายภาพนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ได้แสวงหาโลกภายนอกความสำเร็จข้างนอก ชื่อเสียงเงินทอง แต่คุณนะคะความสำเร็จที่แท้จริงคุณรู้แล้วว่าคือการกลับมาเชื่อมต่อภายใน และเมื่อคุณเชื่อมภายในความสำเร็จจากภายในนี้นะคะ คือความสำเร็จที่แท้จริงค่ะ ความสุขที่แท้จริงคือการตื่นรู้นั่นเอง และเมื่อคุณเข้าไปเชื่อมอาพลังของประตูพอร์ทัลนี้จะมีพลังอยู่ถึงประมาณ สี่สิบ วันนะคะ ที่จะค่อยๆเปลี่ยนถ่ายพลังงานใหม่ เดี๋ยวคุณจะค่อยๆเจอจิ๊กซอว์ต่างๆค่ะ ที่มาช่วยเหลือคุณ ดังนั้นนะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาอะไรที่คู่ควรและคุณเป็นผู้ถูกเลือก แล้วคุณมาดูคลิปนี้แล้วด้วยนี่มันไม่บังเอิญ ความสอดคล้องต่างๆ คุณจะเห็นตัวเลขเห็นอะไรที่มันซ้ำๆ แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอจิ๊กซอว์เจอผู้คนที่มาช่วยเหลือคุณค่ะ จงมั่นใจในกระบวนการนี้นะคะ แล้วก็ลงมือทำต่อในภารกิจนี้ที่คุณเป็นผู้ถูกเลือกค่ะ เพราะฉะนั้นส่งพลังให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ใครพร้อมรับสิ่งนี้นะคะ ให้พิมพ์คำว่าตื่นรู้ค่ะ มาตื่นรู้นะ เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ภารกิจใหม่ในชีวิต พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ ตื่นรู้ มาตื่นรู้ร่วมกันกับครูค่ะ เดี๋ยวครูไปเดินต่อแหละ บ๊ายบายค่ะ